ว่านจอด ว่านจอด เอ่อ เป็นภาษาอีสานนะครับ ว่านจอดเนาะ ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้น ภาษากลางก็มีค่อนข้างหลายชื่อเนาะ บางที่ก็เรียก เอ่อ หนุมานนั่งแท่น ฤาษีนั่งแท่น ก็ ก็เรียกนะครับ เป็นโนหนึ่งนะครับ เป็นสมุนไพรโนหนึ่งในการห้ามเลือด แล้วก็ป้องกันการอักเสบ การใช้ก็ใช้ยางของส่วนของก้านก็ได้ ส่วนของลำต้นก็ได้ ที่เป็นยางเขานะครับ ส่วนของใบก็ได้แบบนี้ เราเด็ดแบบนี้มันจะมียางออกมาเนาะ แผลสดแผลนี่ ได้หมดเลยครับ โฟกัสหรือเปล่า เนี่ยเป็นยางที่ออกมา แผลสดก็ได้นะครับ แล้วก็แผลที่อักเสบก็ได้เนาะ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ช่วยในการสมานแผลได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ห้ามเลือดได้ดีมากเช่นเดียวกัน ใต้ใบเขาเป็นสีนี้ ลักษณะใบ ดูไม่ยากเนาะ ใบก็ห้าแฉกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแฉกนะครับ ลักษณะดูไม่ยาก นี่เลยครับลำต้นเขาค่อนข้าง ต้นเขาจะเป็นลักษณะลำต้นใหญ่ๆ เนี่ยหนุมานนั่งแท่น ฤาษีนั่งแท่น แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ ภาษาอีสานเรียกว่านจอดนะครับ ว่านจอดนั่นแหละ โอเค